สวัสดีค่ะ พบกับหมอทิพย์ปณิชาอีกเช่นเคย ในช่อง YouTube ของเรา วันนี้แม่หมอมาอัดคลิป หัวข้อ ถึงผู้ที่เกิดปีฉลูนะคะ วันนี้แม่หมออัดคลิป ประจำปีของเพื่อนๆที่เกิดปีฉลู เขาเรียกว่าปีฉลูนั้นมีธาตุดินนะคะ ชันษาเป็นมนุษย์ผู้ชายค่ะเพื่อนๆคะ มิ่งขวัญอยู่ที่ต้นตาล เป็นคนใจบุญ มีดวงชะตาคล้ายพระมหาชนก พระมารดาไปค้าขาย แต่สำเภาแตกนะคะ ถูกนางเมขลาอุ้มไปไว้ที่ราชอุทยาน ประมาณว่าทำมาค้าขาย ต่างเมืองจะได้รับสิน ทรัพย์สินเงินทอง รับราชการดีนะคะ เป็นผู้ที่หากเป็นชาย ผู้ที่เกิดปีฉลู เจรจาชอบใจผู้หญิง แต่หากเป็นหญิงมักอาภัพนะคะ เพื่อนๆคะ อาจจะมีปัญหาการหย่าร้างหรือเลิกราก็เป็นไปได้นะคะ สำหรับพระจันทร์เป็นปาก เจรจาหลักแหลมนะ ส่วนพระพุธเป็นใจมีความคิดสุขุมและฉลาด ส่วนพระเสาร์เป็นที่นั่ง บางครั้งอาจจะมีเรื่องของกามอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง หากเป็นหญิงมักมีตำหนิในที่ลับก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนพระอังคารกับพระฤหัสเป็นมือ ทำอะไรมักไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ ส่วนมากชาว เพื่อนๆที่เกิดปีฉลู นะ พระศุกร์กับพระอาทิตย์เป็นเท้า เขาเรียกว่าไม่ชอบเดินค่ะเพื่อนๆคะนะ ชอบใช้ยวดยานพาหนะ นะ คนที่เกิดปีฉลู วันนี้แม่หมอมีองค์พระพิฆเนศบุตรแห่งพระศิวะมหาเทพ และพระแม่ศรี อุมาเทวีนะคะ ผู้อยู่เบื้องหลังอันสวยสดงดงามนี้ ผู้ที่ประทานพร ความเจริญรุ่งเรืองให้แก่เรา องค์เทพ พระพิฆเนศนะคะ วันนี้แม่หมอขอสับพลังงานหน้าไพ่แทนเพื่อนๆชาว ผู้ที่เกิดปีชวดในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่เกิดปีชวดดูสถานะความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มีผลตั้งแต่ที่เพื่อนๆเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ สามถึงหก เดือนนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ใบแรก The Star ตามด้วย The Magician และ Kiss of Swords อัศวินถือดาบ ตามด้วย สิบ เหรียญ นะสถานการณ์ความรักของ เพื่อนๆที่เกิดปีฉลู แม่หมอต้องบอกว่า ตัวตนของคุณนะ สถานการณ์ของคุณณขณะนี้ คุณเองเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมากๆค่ะเพื่อนๆที่เกิดปีฉลูนะ สถานการณ์ความรักของคุณ คุณเป็นคนที่หยั่งรู้ฟ้าดิน เขาเรียกว่ามีเซนส์จิตสัมผัสที่แน่นอนค่ะเพื่อนๆคะนะ และเป็นคนที่อาอาจจะฝักใฝ่ในเรื่องธรรมะเป็นที่ตั้งจิตใจดีนะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเข้ากับผู้อื่นได้ง่ายนะคะ และณขณะนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณเองหากมีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เพื่อนๆที่เกิดปีฉลู คุณเป็นคนที่ฉลาดมากๆนะคะ และเป็นคนที่รู้ทันเท่าทันเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ หากอะไรที่เข้ามาดีคุณพร้อมที่จะรับไว้ แต่สถานการณ์ความรักที่เข้ามาแล้ว เรารู้สึกไม่พอใจ เราพร้อมที่จะยกดาบขึ้นมาและตัดสินปัญหานั้นเลยนะคะ ในเรื่องของความรัก หากในเรื่องของครอบครัวณขณะนี้เพื่อนๆที่เกิดปีฉลู คุณเองเป็นคนที่ มีความมุ่งมั่นและเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วนะคะ สถานการณ์ความรักในเรื่องของครอบครัว คุณอยากให้ชีวิตครอบครัวมันอุดมสมบูรณ์อยู่กันพร้อมหน้าดังพ่อแม่ลูกนะสถานการณ์ที่คุณอยากเห็นและอยากเป็นในอนาคต นะคะ ด้วยดวงของคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงาน มีเรื่องของบุคคลอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้อง หรืองานของคุณอยู่ในระหว่างการเดินทางโยกย้ายอยู่บ่อยๆก็เป็นไปได้นะคะนะ งานที่มีคนมาลายล้อมจำนวนมาก คุณอยู่ในขั้นของ เดอะสตาร์ หรืออยู่ในขั้นของ ท็อป สิบ นะคะ ในเรื่องหน้าตานะ เขาเรียกว่าคุณอาจจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดี มีความสวยสดงดงามก็เป็นไปได้นะคะ ช่วงนี้ และมีคนเข้ามาลายล้อม มีคนเข้ามาหลงรักมากมายก็เป็นไปได้นะคะ เพื่อนๆที่เกิดปีฉลู แม่หมอขอดูสถานะความเป็นไปได้นะ แนวโน้มในอนาคตของเพื่อนๆที่เกิดปีฉลู ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณ เพื่อนๆที่มารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ สถานการณ์แนวโน้มในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ใบแรก เจ็ดไม้เท้า ตามด้วย หกถ้วยค่ะเพื่อนๆคะ และ Queen of Cup คุณน่าจะอยู่นิ่งๆเฉยๆในที่ของคุณนะ ตอนนี้เพื่อนๆที่เกิดปีฉลู แต่ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านๆมานะ คนเก่าๆ คนในอดีตของคุณกำลังจะกลับมาค่ะเพื่อนๆคะ ตามด้วยเจ็ดถ้วย ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากๆนะ พลังงานที่แม่หมอเห็น เพื่อนๆปีฉลูคะ Ace of Cup หนึ่งถ้วย เขาบอกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในอนาคตนะ พลังงานของคนเดิม คนเก่านะคะ กลับมาหาเราแน่นอน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เรารู้จักกันมาเนิ่นนานในสมัยเด็ก สมัยประถมนะ เขาเรียกว่าสมัยมัธยมก็เป็นไปได้ หรือความรักที่เคยรักกันในสมัย puppy love เขาเรียกว่ารักครั้งแรกนะ หรือคนรักคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับเรามากๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนถึงขั้นต่างประเทศ หรือคนรักคนนี้เป็นคนที่มีอายุห่างกับเรามากๆก็เป็นไปได้นะ ความรักครั้งนี้อาจจะ ทำงานที่ต้องเดินทางไปมาหากันค่อนข้างลำบากนะ ในช่วงนี้มันมีปัญหาอุปสรรคเข้ามามากมายนั่นเองนะคะ แต่อนาคตข้างหน้า Ace of Cup เข้ามาเติมเต็ม คุณจะได้รับ ข่าวดี หรือมีการเริ่มต้นใหม่ในทางที่ดี และหากการกลับมาของเขาในครั้งนี้ คนที่เรารัก เพื่อนๆที่เกิดปีฉลูคะ คนคนนี้เขาน่าจะมีของฝันของฝากมาให้คุณนะคะ เป็นของที่ถูกใจก็เป็นไปได้ณขณะนี้ และตัวคุณเองอยู่ในช่วงของคนที่มีเสน่ห์มากๆนะช่วงนี้นะคะ อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณเลือกมากๆก็เป็นไปได้ ปัญหาความรักที่มันผ่านมามีอุปสรรคมากมาย เขาเรียกว่าคุณจะได้รับประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะนะคะในอนาคต แม่หมอขอดูบทสรุปของเพื่อนๆปีฉลู ความรักความสัมพันธ์ของคุณ บทสรุปตั้งแต่ที่คุณเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ คุณจะเจอสถานการณ์ใดในเรื่องความรักนะคะ ใบแรก The Tower นะ สถานการณ์ความรักของคุณมีการจบลงอย่างกระทันหันแน่นอนที่ผ่านมานะคะ ตามด้วย Page of Cup หนึ่งถ้วย และ แปดถ้วยค่ะเพื่อนๆคะ ตามด้วยสี่ดาบ และสามเหรียญ สถานการณ์ที่ผ่านๆมา เขาเรียกว่าความรักของเพื่อนๆที่เกิด ปีฉลู คุณกับคนรักอาจจะมีสถานการณ์บางคู่บางกรณีนะคะ พลังงานของ เพื่อนๆที่เกิดปีฉลู คุณอาจจะจบลงหรือเขาเรียกว่าปัญหาความรักที่เลิกรากันโดยที่ไม่ทันตั้งตัว เขาเรียกว่าอยู่ดีๆก็ปิดสวิตช์ไม่พูดจากันซะงั้นนะ อยู่ด้วยความนิ่งเฉยนะ เดินหันหลังจากกันทั้งที่ยังรักกันอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ สถานการณ์ของเพื่อนๆที่เกิดปีฉลู ณ ขณะนี้พลังงานต่อจากนี้ไป คนคนนี้ คนที่ตัดจบจากเราไปแล้วอาจจะเป็นคนในอดีต ที่คุณเคยรู้จัก เป็นเพื่อนในสมัยประถมมัธยมนะ คนคนนี้จะกลับเข้ามา สร้างความสัมพันธไมตรีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆคะ และการกลับมาครั้งนี้เขาเองนะห่างหายจากคุณไปเขาไม่เคยลืมเลือนคุณเลยนะคะเขาจากไปทั้งที่อาลัยอาวรณ์และยังรักคุณอยู่นะสถานการณ์ครั้งนี้เขาจะเดินทางมาหานะพร้อมกับมอบสิ่งดีๆให้แก่คุณแน่นอนนะคะอยู่ที่เพื่อนๆที่เกิดปีฉลูคุณจะรับรักครั้งนี้ไว้ไหมเพราะคุณเองมีคนที่เข้ามาให้คุณเลือกมากมายนะคะนับจากที่คุณมารับชมคลิปนี้แม่หมอเห็นคุณ เพื่อนๆที่เกิดปีฉลูไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชาย คุณเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมากๆนะคุณดูสถานการณ์ความรักออกนะคะอยู่ที่คุณเลือกที่จะตัดสินใจนะแม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะแม่หมอขอดูบทสรุปพลังงานหน้าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกสามใบนะคะเขาต้องการให้คำแนะนำอะไรกับเพื่อนๆที่เกิดปีฉลูนะ แม่หมอขอพลังงานหน้าไพ่สามใบค่ะ ใบแรก Dragon Fight ตามด้วย Good Future นะอนาคตที่สดใสรอเราอยู่แน่นอนค่ะเพื่อนๆคะ ตามด้วย Angel of Miracle นะคะเขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจากสวงสวรรค์เขาได้โอบอุ้มเราไว้แล้วค่ะเพื่อนๆคะนะอนาคตที่สดใสรอเราอยู่เราจงกล้าที่จะเผชิญไปในโลกกว้างนะคะเพื่อนๆคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้สำหรับ เพื่อนๆที่เกิดปีฉลูขอให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักปัญหาใดที่เข้ามาพยายามแก้ไขและต่อสู้ปลายของเส้นชัยความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะแม่หมอเป็นกำลังใจนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักที่เข้ามารับชมรับฟังและคอมเมนต์ดีๆในแต่ละคลิปนะคะขอบคุณที่ทำ time stamp ให้แม่หมอด้วยนะคะนะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะวันนี้แม่หมอขอจบคลิปกองก๊าซแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าในปีต่อๆไปค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ